กลัวอยู่สองวันสามวันไม่กล้าบอกจนกว่าแกจะเห็นเองแม่เพ็ญก็สั่นค่ะมันเป็นอุบัติเหตุที่จังๆครั้งแรก วันนี้ทั้งวันเลยค่ะ เดินตะลอนตะลอนโอ้หลายที่ แม่เพ็ญยิ่งไม่สบายอยู่แต่ ลูกก็อยากเดินแม่ก็อยากเดินนานๆเดินที ไปเดิน ตีกอล์ฟ ทีนี้ก็มาเดินกับลูก มันก็เดินเยอะอยู่ค่ะ แต่ก็มีความสุขดีอยู่กับลูกมีความสุขดี สละเวลาให้กันและกันเขาก็ขยันมา มาหาแม่เพ็ญ เปลี่ยนซะบ้างออกจากพ่อไปอยู่กับแม่มั่งอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังค่ะเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่แม่เพ็ญไป วัดนะคะ แม่เพ็ญไปรับอาหาร ที่แม่ครัวทำไว้นะคะเขาจะเอาไปวัดแม่เพ็ญจะไปวัด ทีนี้แม่ครัวเขาไม่ไปวัดวันนั้นเขาเลยฝากให้แม่เพ็ญเอาเอาไปด้วย แม่เพ็ญก็เลยแวะไปเอาอาหารที่แม่ครัวทำ แล้วก็จะเอาไปวัดนะคะ ทีนี้ทางมันเล็ก ทางเข้านะมันเล็กแม่เพ็ญก็เลยกลับรถ เพื่อที่จะ ไม่ต้องถอยหลังกลับมาค่ะ พอแม่เพ็ญกลับรถในนั้นแล้วทางมันแคบแล้วมันมีกระถางดอกไม้ด้วย แล้วแม่เพ็ญอ่ะมองไม่เห็น แล้วรถมันก็ไม่ส่งสัญญาณ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารถทำไมไม่ส่งสัญญาณทีนี้ ข้างๆรถนะคะแม่เพ็ญก็ไปเฉียดเอากระถางดอกไม้ คือแม่เพ็ญถอยหลังแล้วไปโดนกระถางดอกไม้ข้างรถอยู่ฝั่งขวามือของแม่เพ็ญเลยค่ะ ดังกรูบเลยมันขูดเลยค่ะ ขูดแล้วรถนี้บุ๋มไปเลย บุ๋มเข้าไปข้างใน โดนแรงมากเลยมันบุ๋มเข้าไปข้างในแล้วก็รอยขูด ด้วยพร้อมกันเลยทีนี้แม่เพ็ญก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าบอกคุณลุงนะคะ ก็ สองสามวันก็ยังไม่กล้าบอก ทีนี้แม่เพ็ญก็ไปซื้อยาทาเล็บ ไปซื้อยาทาเล็บเอาไว้ในกระเป๋าก็เลยถาม คุณลุงถามทางอ้อมว่า เออเวลา รถไปเฉียวอะไรเงี้ย จ่ายค่าประกันยังไงเขาก็อธิบายมาค่ะ เขามีราคาของมัน แล้วแม่เพ็ญก็ ถามรอบๆมาค่ะหนสุดท้ายแม่เพ็ญก็เลยต้องบอกคุณลุงเพราะว่าไม่บอกไม่ได้เพราะมันเป็นรอยขูดนะคะ แต่ว่าบอกคุณลุงนั้นไม่ใช่ว่าบอกก่อนที่แกจะเห็นค่ะ บอกคุณลุงวันที่เราไปซื้ออาหารไปซื้ออาหารแล้วเดินออกมาจากร้านอาหารพอเดินตรงมาตรงรถเนี่ย คุณลุงจะเห็นเห็นรอยขูดเลย แล้วแล้วแกก็ถามว่าโอ้ยนั่นอะไรเหรอ แล้วแม่เพ็ญก็เลยต้องอธิบายว่าแม่เพ็ญอะขับรถไปขูดกระถางดอกไม้ กระถางดอกไม้มันเป็นกระถาง เป็นกระถางปูนนะคะเป็นกระถางดอกไม้ที่ยกออกไม่ได้หน้าอพาร์ตเมนต์ เขาจะใส่ดอกไม้หน้าร้อน หน้าหนาวก็จะไม่มีอะไร คือมันจะอยู่อย่างนั้นประจำ มันเป็นปูนติด เลยกระถางใหญ่มาก แม่เพ็ญก็เลยอธิบายให้แกบอกว่าไปชน หรือว่าไปเฉี่ยวกระถางดอกไม้ แล้วแกก็เลยมองหน้าแม่เพ็ญแล้วก็พูดว่าไม่น่าละเธอถามนั่นถามนี่ถามเรื่อง ประกัน <laughs> แกก็รู้ว่าแม่เพ็ญน่ะไม่กล้าบอกไม่กล้าพูด แล้วแม่เพ็ญก็เลยล้วง ยาทาเล็บ เป็นยาทาเล็บที่ไม่มีสีนะคะ เป็นยาเคลือบเล็บ ใสๆค่ะ แม่เพ็ญเลยถามแกว่า เอาผ้าไปเช็ดออก แล้วก็เอายาทาเล็บนี้ ไปทาได้ไหม บอกไม่ไม่ไม่แกบอกว่าอย่าทำอะไร เดี๋ยวเขาจะถามประกันก่อนก็ว่าอย่างนั้นนะคะ แม่เพ็ญก็เลยบอกว่าเอายาทาเล็บนี้ไปทาก่อนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการป้องกันสนิมไม่ให้สนิมมันเข้า เพราะว่าถนนที่นอร์เวย์นี้เกลือเยอะค่ะ หน้าหนาวนี่เขาจะลงเกลือตลอดเลย จะให้น้ำแข็งมันละลายค่ะ แล้วสีที่มันเปิดถึงเนื้อข้างใน และจะทำให้สนิม กินเข้าไปได้ง่าย แม่เพ็ญก็เลยอยากจะเอายาเคลือบเล็บนี้ไปทาเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ เกลือหรือว่า น้ำหรือว่าสิ่งสกปรกมันซึมเข้าไปข้างในได้ มันก็จะเป็นสนิมได้ง่ายค่ะ และแกบอกไม่ทา แม่เพ็ญก็เลยไม่ทา เนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็กลัวอยู่สองวันสามวันไม่กล้าบอกจนกว่าแกจะเห็นเอง แม่เพ็ญก็ สั่นค่ะ สั่น โหยคือมันเป็นอุบัติเหตุที่จังๆครั้งแรกที่แม่เพ็ญทำผิดนะคะ มีความรู้สึกว่าผิด เพราะว่ามันแพงเรื่องรถเรื่องราวนี่มันแพงมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็มาเล่าแบ่งปันสถานการณ์ว่า อุบัติเหตุนะมันเกิดได้ทุกที่และเกิดได้ทุกเมื่อ แม่เพ็ญมีความรู้สึกผิดมากเลย แล้ว คุณลุงก็ต้องมาจ่ายมาอะไร ค่ารถค่าลา แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ แกก็จะไปคุยกับประกันก่อน ก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรผิดแล้วไปแก้แล้วมันจะแก้ลำบากค่ะ โอเคค่ะแม่เพ็ญก็จะ มาบอกเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ก็ได้เดินตะลอนตะลอนกับลูกสาว มีความสุขอยู่ แต่ว่าเดินเกือบทั้งวันเลย เดินหลายที่มากเลยค่ะ เหนื่อย ถึงเวลาพักผ่อนแล้วแม่เพ็ญจะขึ้นไปพักผ่อนสักหน่อย ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว หรือว่าถึงที่จอดรถแล้ว ทีนี้แม่เพ็ญก็จะไปหาคุณลุงค่ะ คุณลุงก็คงจะรอแม่เพ็ญได้โทรมาบอกแล้วว่าแม่เพ็ญจะไปกับลูกสาว เพราะว่าบอกว่าจะไปส่งลูกสาว ลูกสาวมาหา ก็จะไปส่งพอดีลูกสาวอยากจะไปซื้อของที่ห้างแม่เพ็ญก็ได้โทรมาบอกคุณลุงบอกว่าอาจจะสายให้ทานนั่นทานนี่ไปก่อน เพราะว่าแม่เพ็ญน่ะมาสายจะได้ไม่ต้องรอ กลัวว่าแกจะหิวค่ะ โทรมาแกคงจะนอนที่โซฟา <laughs> แกเลิกงานมาแล้วแกก็จะนอนที่โซฟา นี่ค่ะแม่เพ็ญก็มาสรุปข้อความว่าลูกสาวก็มาหาทั้งวันเลย แล้วเราก็ได้ตะลอนตะลอนไปหลายที่เลย ไปร้านของเก่าไปร้านของใหม่ ไปที่ห้างเซ็นเตอร์ ไปซื้อนั่นซื้อนี่ได้มาเยอะเลย ลูกสาวก็ได้ของเยอะแม่เพ็ญก็ได้ของเยอะ ได้ทั้งเสื้อผ้านิดหน่อย คนละตัวสองตัว แล้วก็อาหาร เดี๋ยวแม่เพ็ญจะขึ้นไปทำอาหารให้คุณลุงเลยค่ะแม่เพ็ญก็คงจะมาอัปเดตแค่นี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ และขอบคุณที่กดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ ได้เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้า บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ